วิธีการฝึกเขียนหรือฝึกทำข้อสอบง่ายๆสไตล์แอดมินนะครับ สมัยนั้นแอดก็จะซื้อข้อสอบเก่ามานะครับ แล้วก็จำลองเหตุการณ์เหมือนสอบจริงเลยนะครับ เราคิดว่าเราไปสอบจริงเลยนะครับ สอบจริงก็คือเราจะไม่เปิดเฉลยหรือธงคำตอบดูเนาะ เราทำเหมือนสอบจริงเลย จับเวลาจริงเลย ข้อหนึ่งประมาณ 24 ถึง 25 นาทีต้องทำให้เสร็จนะครับ ไม่ต้องไปสนใจว่าถูกหรือผิดนะครับ ไม่ต้องไปสนใจว่าถูกหรือผิด อันนี้คือรอบแรก รอบที่2นะครับ เราเปิดโอกาสให้ตัวเองเต็มที่ เปิดประมวลตอบได้นะครับ เปิดประมวลตอบได้ ค้นคว้าได้เต็มที่ เขียนตอบข้อสอบได้เต็มที่ แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่ให้เปิดเฉลยนะครับ ไม่ดูธงคำตอบหรือเฉลยนะครับ รอบที่ 3 ค่อยไปเปิดดูเฉลยว่ามันถูกไหมที่เราทำมานะครับ วิดีโอยาว